สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ผมก็ตานุ่ยแล้วครับวันนี้ตานุ่ย พามาปลูกบุกครับ นี่คือหัวบุกบุกหวานครับ สั่งมาจากเพจเพจหนึ่งครับมาจากเขาสวนเขาครับสวนอยู่แถวหนองบัวลำพู ตัวนี้ตานุ่ยผ้าแล้วครับ หัวบุกหวานคนบอกให้ผ้า ผ้าปลูกก็ได้หรือที่ปลูกทั้งหัวก็ได้ถ้าจะได้หัวใหญ่อันนี้คือแง่งแง่งของมันที่เกิดจากหัว แง่งของมันเราจะหักออกมาเพื่อไปปลูกอีกที่หนึ่งก็ได้หรือจะผ่าอีกก็ได้ครับเนี่ยอันนี้ก็ผ่าได้อันนี้ก็ปลูกได้นิดเดียวนี่ก็ปลูกได้ครับนี่ครับ อันนี้นิดเดียวนี่ครับ แยกไปปลูกแต่มันจะโตช้า จะได้หัวเล็กในปีต่อๆไปมันก็เริ่มขยายไปเรื่อย ผมก็จะเอาตัวนี้ไปปลูกกระถางหนึ่ง อันนี้ที่ผ่าจากหัวใหญ่ออกมาก็จะผ่าแบบนี้นะครับแล้วตัวต้นมันจะปลูกออกตามนี้นะครับผ่าแล้วต้องเอาลงดินเลยนะครับเพราะว่าดินจะสมานแผลเขาไว้ไม่ให้แผลเขาเน่า แล้วพอถึงปีหน้าถึงฤดูฝนตกมามันก็จะเกิดต้นขึ้นมาตามนี้นะครับ เห็นเขาแจ้งมาอย่างนั้นเราก็จะทำตามเขาดูว่ามันจะขึ้นไหม นี่ครับมันจะขึ้นตามนี้ครับขาวๆแบบนี้จะขึ้น ตามตะปุ่มตะป่ำมานี่ครับ อันนี้คือบุกหวานนะครับเขาบอกไม่คันผมก็สัมผัสดูแล้วไม่คันนะครับ นี่ครับสัมผัสดูแล้วไม่คัน เขาบอกเป็นบุกหวานไม่คันนะครับผมจะปลูกลองเพื่อทำพันธุ์ลองดูนะครับเพื่อขยายพันธุ์ดูว่า หัวใหญ่ๆขนาดไหน เรากินรสชาติจะเป็นยังไงตอนนี้ยังไม่ทานดูนะครับผมจะ แค่เอามาทำพันธุ์ครับตัวนี้ทำพันธุ์ดู ทั้งหมดแล้วก็ผ่าแล้วก็ได้ตามนี้นะครับ หนึ่งหัวอันนี้คือไม่ไม่ทำเล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปครับเอาพอดี มันก็จะได้อยู่หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกนี่ครับเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามครับหัวนี้ผมทำเป็นสิบสามชิ้น อันนี้คือแง่งจากตัวเล็กของมันที่มันอยู่ในหัวนะครับ อันนี้เป็นอีกสวนหนึ่งนะครับเป็นของสวน เป็นของสวนอยู่แถวหนองบัวลำพูครับ ตัวนี้ผมสั่งมา ครึ่งกิโลครึ่งกิโลได้สองหัวนี่ครับสองหัว สองหัวนี่ครับสองหัวใหญ่ขนาดเท่ากำมือ ครึ่งกิโลสองร้อยกว่าบาทนะครับ เขาขายกิโลหนึ่งก็สี่ร้อยห้าสิบรวมส่งแต่เราสั่งมาแค่ครึ่งกิโลเพื่อมาขยายพันธุ์ดูเราจะไม่ทำเยอะนะครับ เดี๋ยวจะไปปลูกนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูตอนปลูกครับอันนี้คือผ่าให้ดู ว่าเป็นยังไงอย่างนี้นะครับผ่าเสร็จแล้วนะครับโอเคครับ ผ่าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูตอนปลูกอีกนะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับเรากุตาหนุ่ยนะครับ มาพามาปลูกบุกหวาน นี่ครับการปลูก เอาลงไป ไม่ลึกมากนะครับ กระท่วมก็ลงแบบนี้เลยนะครับ กดลงไปแล้วก็ปิดเลยครับ ปิดไว้ แล้วค่อยเอาน้ำมาลด ลดให้ดินมันปิดสนิทนะครับไม่มีช่องโหว่ แล้วเราก็ใบไม้อะไรมาปิดไว้อีก ชั้นหนึ่งเพื่อรักษาความชุ่มชื้นนะครับเดี๋ยวปีหน้า ฝนตกมันก็จะออกอีกนะครับ นี่ครับเราจะปลูกไปเรื่อยนะครับ แค่ให้ ให้ดินปิดสนิทเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำมาลดนะครับ เพื่อรักษาสภาพนะครับตามนี้นะครับผม